สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสองคำศัพท์ที่คนต่างชาติชอบใช้ผิดๆกันนะคะ ก็คือมีคำว่ามู่ตี้กับมู่เปียวนะคะ น้องๆพอเดาได้ไหมคะว่าสองคำนี้มันใช้แตกต่างกันอย่างไรคะมู่ตี้นะคะก็คือวัตถุประสงค์นะคะ ว่าแบบทำไมเราถึงทำอันนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเป็นแบบสถานที่ที่เราอยากจะถึงนะคะ อันนี้ก็คือมู่ตี้นะคะ อย่างเช่น学汉语的学汉语的目的是为了跟中国人聊天ก็คือเรียนภาษาจีนเนี่ยเพื่อที่จะมาสนทนากับคนจีนนะคะ อันนี้ก็คือมู่ตี้ค่ะคำว่ามู่เปียวนะคะก็คือเป้าหมายค่ะ สมมติว่าเป้าหมายนี้คือสามารถเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ หรือว่าเป้าหมายที่เราเห็นได้นะคะ อย่างเช่น สมมติเวลาที่เราไปยิงธนูนะคะ แล้วมันก็จะมีจุดสีแดงใช่ไหมอันนั้นก็คือมู่เปียวของเราก็คือต้องยิงให้ถึงจุดสีแดงๆนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะใช้กับคำที่แบบมู่เปียวเหมือนกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ อย่างเช่นแบบเป้าหมายเซลล์นะคะ เป้าหมายคะแนนเป้าหมายของเรานะคะ ตัวอย่างนะคะ ประโยคก็คือ我们这个月的销售目标已经达到了อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่ามู่ตี้กับมู่เปียวไม่เหมือนกันนะคะมู่ตี้ก็คือว่ามันจะพูดถึงสาเหตุนะคะ ว่าเออทำไมถึงอยากจะทำอย่างนี้นะคะ เป้าประสงค์ของเราคืออะไร วัตถุประสงค์คืออะไรนะคะ ส่วนมู่ตี้ก็คือเป้าหมายของเรานะคะ เป้าหมายของเราคืออะไรค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำศัพท์ที่คนต่างชาติชอบใช้ผิดกันบ่อยๆนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเรียนภาษาจีน หรือการเรียนต่อประเทศจีน อย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของพี่อีได้เลยนะคะ บ๊ายบาย